ยินดีต้อนรับสู่ NarasStory ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ NarasStory ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม HolidayInn หัวหิน รีสอร์ทนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำที่ไหนคะ
สวนน้ำชื่อ VanaNava ค่ะเพื่อนๆ
อ๋อเหรอนาราเคยมาไหมที่นี่
เคยค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
อ๋อนานแล้วใช่ไหม
นานมากค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้มาตั้งสองปีแล้วนะคะ
ใช่ตอนนี้นาราปิดเทอมวันปิดเทอมปุ๊บก็รีบมาเลย
ใช่ รีบมาที่สุดค่ะ
ไปเดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆไปดูในห้องกันเนาะ
ค่ะ <laughs>
อ่าวันนี้เป็นเครื่องดื่มต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ Welcome drink ค่ะ
มาต้อนรับนาราลองชิมไหมลูก จะเปรี้ยวหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
เป็นโซดาด้วย
ไม่รู้
<laughs> ว้ายไหนป้าขอชิมหน่อย
จืดมากค่ะเพื่อนๆ
อืมมัน ไม่จืดอยู่ข้างล่างดิ อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
อยู่ข้างล่าง
นั่นแหละตรงนั้นแหละ จืดไหม ก็จืดอยู่ดีอ่ะอ่าโอเค ไหนพี่เขาใส่ส่วนผสมน้อยไปนิดนึง
นี่ค่ะ ห้องนารา แล้ววันนี้เราเปลี่ยนชุดแล้ว แล้วเราก็พร้อมจะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ
โอเคเรามาถึงช้าไปหน่อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวห้าโมงเขาจะปิดละตอนนี้เรามีเวลาเล่นน้ำอีกหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที
หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีทุกกับ
โอเคอยู่ ไป
ไป
ไปสวนน้ำกัน
เอ๊ะ ขาคิวนึงค่ะ ใช่คิว
ถึงแล้วสวนน้ำ
มาแล้วนะวะ
ไป โอ้ จะรอดแล้ว จะรอดสะพานแล้วระวังหัวชนนะ นอนลงมา ต้องทำตัวแบนที่สุดทำตัวให้แบนที่สุด
ตอนนี้เรากำลังจะไปเจอกับไดโนเสาร์
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย ว้าว
น้องวิญญาณนะคะเพื่อน
โอ้โห โยกเยกมาก
ต่อไปเพื่อนๆจะต้องนอน
เอารอดอุโมงค์อีกแล้วทำตัวแบนทำตัวแบน เฮ้ยโหนั่นอะไรอะบิ๊กบอสเหรอ โอ้ ตัวเบลอเลย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สระว่ายน้ำอีกชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกค่ะ
ใช่ เป็นสระน้ำบนดาดฟ้า สวยไหม โอ้โหแล้วเราดูเห็นวิวทะเลแบบ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา อ๋อ ฝั่งนี้เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นบาร์ผู้ใหญ่แบบ
เรียกพี่ใหญ่
ฝั่งนี้เป็นเด็กนะ
อันนี้เป็นผู้ใหญ่
อะ มีครู
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นี่ อันนี้เป็นที่นั่งเรานะ เดินดีๆนะ นี่ที่นั่งเรานะ
อันนี้ที่นั่งเรา
ใช่ค่ะ นั่งได้ค่ะ นั่งตากอากาศได้นะคะ
แต่ตอนนี้หนูยังไม่อยาก
นั่งแอคได้ค่ะ นั่งแอคได้ โอ้โห นอนแอคไปเลย <laughs> ไปเล่นน้ำดีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้เราไปเล่นน้ำ
ไป ไปเลย เต็มที่เลย โอ้โห วิวสวยมาก
ตัวหนูไม่ตอนหนูก็ใส่แว่น
หนาวไหม
เฮ้ยขาถึง
เหรอ แค่ตรงนี้มันมีอีก step หนึ่งลูก เดินไปอีกก้าว อีกสองก้าวอ่ะ
โอ้ย
ลอยยัง โอ้อันนี้อะไรอะคะ
สโนบี้
โอ้โห รสอะไร
ดูฮาวายค่ะ อันนี้รสปาปริก้านะคะ
อร่อยไหมคะ เอาความจริงนะ เอาความจริง อร่อยจริง โอ้โห แบบวิว วิวแบบดีมาก ตรงนี้เป็นสระเด็กด้านบนของจริง เด็กของจริงเลยเพราะว่าเตี้ยมาก เล็กด้วย สำหรับเด็กน้อยเบบีเลย
เดี๋ยวเล่นสไลเดอร์ข้างในนะคะเพื่อนๆเองแรงกว่าที่ VanaNava ข้างหน้า แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ
มาแล้วครับ อันนี้คือมื้อเย็นของนารา นี่นะ ถ้าเราสั่งอาหารเย็นนะเขาจะมีเมนูสำหรับเด็กให้ฟรี
สองเมนูนะคะ
นี่เลือกเป็นยากิโซบะ
หนูชอบ
อ่า แล้วก็มีเลือกเครื่องดื่มได้หรือ หรือเป็นไอติม นาราอยากกินเครื่องดื่มหรือไอติม
อยากกินน้ำเปล่า
เขามีเครื่องดื่มแถม
โอ้
ใช่
หนูจะลองชิมอันนี้นะคะเพื่อน
อร่อยไหมคะ ชิม
อืม
อุ้ย อ๋อ กินแต่ข้าวก็ได้ข้างนอกก็ได้ลูก เด็ก เด็กโข่งค่ะ เด็กโข่งไม่กินผักค่ะ อร่อยไหมข้าวข้าวชุบไข่กุ้งข้างนอก แล้วแล้วยากิโซบะอร่อยไหมเส้นผัดอะ เฮ้ยซอสชิมซอสก่อนนะ
อร่อยไหมเค็มไหม เค็มไหมป่ะ อ๋อ กินกับอะไรกินกับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงหนังกันแล้วนะคะ ทำแผ่นเกมด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารกันแล้วนะคะ
อ่ะ
เราอยู่ที่โรงอาหารแล้วเรากำลังจะมากินข้าว
สีเขียวเขาเซ็ตเหรอ
อ่าเขียวข้าวเซตอ่ะ เดี๋ยวเราเอาเอาจานอันนี้ไปไปวางก่อนแล้วเราเอาน้ำนี้ไปตัก ชาดำเย็นมีน้ำแร่มีน้ำสับปะรดฝรั่งน้ำ นี่เอาน้ำส้มแล้วกัน
ตอนนี้เราก็มา
โอ้โห
โต๊ะ
ได้อะไรมาบ้างคะ
ได้เส้นพาสต้าผัดซอสมะเขือเทศแล้วก็ไข่ดาวแบบไม่สุก และอันนี้ก็ของหวานแพนเค้กของทุกคน และส่วนอันนี้ก็คือซอสมะเขือเทศที่ทุกคน เคยกินกัน และอันนี้ก็คือ น้ำสับปะรดค่ะเพื่อนๆ
ทานเลยไหมคะ
อันดับแรกเราจะกินแพนเตอร์
Enjoy นะคะ ทานให้อร่อยนะ ป้าขอไปตักข้าวก่อนนะคะ อร่อยเหรอ โอเค กินเยอะๆไป มาแล้ว
ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปเล่นที่ห้องเล่นเกมกันค่ะ มีสองเวอร์ชันมีสองเกม
เสร็จแล้วยังไงต่อ หยอดเหรียญแล้วยังไงต่อ โอ้มาแล้วสิบห้านาที
สี่แล้ว
แล้วตอนเข้ามาเข้าพักทุกคนจะได้รับโทเค็นอย่างนี้นะ เอามาเล่นเกมได้ หยอดตู้ไว้เล่นเกมได้ นี่นาราก็
แล้วมันต้องยิงยังไงอ่ะ
มาเล่น Roblox
แล้วมันต้องยิงยังไงเนี่ย
เอาลองยิงจ้ะลูก กด กด กดอะไรอ่ะ ลองสิ โอ้มีหลายตัวเลย ยิงยิงยิง ตัวใหญ่มากวิ่งหนีด้วย
โอ้
วิ่งหนีด้วย
วิ่งหนีแล้วก็ยิงอ่ะ
วิ่งหนีแล้วก็ยิงด้วย
อ้าวอยู่ไหน
วิ่งถอยหลังได้ไหม
เฮ้ยอยู่นู่น
โอ้ไปไปไปหาดีกว่าเพื่อนเขาไปไหนกันไปตามช่วยเพื่อนดีกว่า
ตายแล้ว อืม มันจะขังนะมันจะขังเรานะป้าถ้าเขาเข้าไปอ่ะ ถ้าเราเข้าไปโอ้ย อ่ะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ ไหวไหมครับ
เฮ้ยมันขึ้นมาได้ ตอนนี้เราอยู่ที่คิดขับแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไปเล่นสไลเดอร์อันนู้นค่ะ
หลับไปแล้ว หลับไปแล้ว เออ
ยังไม่หลับ
สบายไหม สบายมาก
สุดยอด
เริ่ม หนึ่ง
มาเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหเอามือมาละลานของฉันด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้ย โอ้แพ้เลย นาราชนะเลยอ่ะ
เนี่ยเอาจริงหนูใช้มือเดียวนะ
โอ้โหแต่เอามือมาโดนของป้าไง โอ้โห แสบนะเนี่ย
อยากเล่นลูกศิษย์อ่ะ นี่ผมเสียว
เนี่ยเป็นกิจกรรมวาดรูประบายสี นารากับเพื่อนๆ โอ้โหเรากลับไปเล่นคิดขับมาพี่เขาทำห้องให้เตรียมไว้น่ารักไหม
ดูดิแต่ตรง
อือหือ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาใส่ผิดนะอันนี้ที่ เราเขียนตอนเด็ก
อ๋อที่
ๆนี่ มันก็ยังติดตัวไว้เหมือนเดิม
พี่เขาก็วางไว้ให้เป็นระเบียบเฉยๆลูก แจ๋วเลยไปเดี๋ยวเจม
ไปเล่นน้ำค่ะ
ใช่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยไป
ไม่ใช่รองเท้าหนูนะ
ไปหาที่วางรองเท้ากันครับ
หนูไม่มีรองเท้าค่ะอันนี้เป็นรองเท้าว่ายน้ำค่ะ
อ๋อเป็นรองเท้าสำหรับเล่นน้ำอยู่แล้ว ลุยได้เลย
แบะแบะ
อ่าตั้งแต่เปิดเลย สวนเปิดก็มาเลย
ตอน นี้ นะคะเพื่อนเพื่อนเราก็ ใกล้ๆจะถึงที่แล้วนะคะเพื่อน
พูดดังหน่อย
ฮะ
พูดเสียงดังหน่อย
โอเค ตอนนี้ มันก็หนาวอยู่นะคะเพื่อนๆหนาวค่ะ
หนาวไหมคะ โอ้เล่นไหวไหมล่ะ นี่แดดออกแล้วลูก
โอ้ยหมายถึงน้ำนะคะ
น้ำเย็นไงแต่ว่าพอแดดออกเดี๋ยวมันก็จะอุ่นขึ้นเรื่อย อุ่นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าดำน้ำปรับอุณหภูมิก่อน
โอ้ย
นาราเข้าไปเลย ออกแล้วนั่งลง มาแล้ว
ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่สวนน้ำนะคะเพื่อนๆใช่ค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
และเราก็จะมาเล่นล่องแก่งกันค่ะ
ล่องแกง
เหมือนที่ทุกคนน่าจะเคยมานะคะ แต่บางคนก็ไม่เคยมาก็อาจจะลงมาได้นะคะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ หนาวไหมคะ
หนาวค่ะ
ลอยไปเลย ลอยไปหาไดโนเสาร์เลย นับซิว่ามีกี่ตัว
หนูรู้แล้วตัวแรกสองตัว สวิตเวก็คือมีสองตัว
นี่เราเจอแล้วไดโนเสาร์ตัวแรก โอ้ รอปลาด้วย
เอาไปทางนู้น เอาไปทางนู้น
ได้ แยกทางกัน จะเอ
อันนี้
เอานี่ตัวที่สอง
อุ้ย บ๊ายบายห่วงยาง บ๊ายบายน้องห่วง มันตามหนูมา ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเกือบครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้วเหรอ
เกือบแล้วค่ะ
เอาเราเจอไดโนเสาร์อีกตัวนึงแล้วตัวที่สาม ตัวนี้ไม่พูดเลย
มันไม่พูดเลยอ่ะ ทำไมมันไม่พูดอ่ะ
ไม่พูดเลยอ่ะไม่คุยเลยอ่ะ ไม่ยอมคุยด้วยเลย
ตอนนี้หนูยืนหนูหนูทำเลยค่ะหนูให้ระวังศีรษะ ภาษาอังกฤษว่าหรือว่า next word
อ้าว ตัวที่สี่ ตัวนี้พูด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ควันควันแหลมมากอ่ะ เอาอันนี้ตัวใหญ่สุดเลย ครับ
โชคดีแล้ว อันที่เป็นหัวชักโครกอ่ะเขาไม่ให้เล่นอายุหนูยังไม่ถึงสิบสอง
เหรอ โชคดีเลยเหรอ แล้วมามาซุ่มยิงนาราอยู่ตรงนี้แล้ว โดนแน่ปิ๊บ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  โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มีกับดักด้วย เย็นสบายเลย เฮ้ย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 โดนยิง โดนยิง เฮ้ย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  โอ้โห คึกคักเหลือเกิน โอ้ ว้าไม่โดนหรอก ว้า โอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีแรงกด ไม่มีแรงกด เฮ้ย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  เปิดแล้ว
สุดยอดค่ะ
น้ำเต็มปากเลย
สุดอ่ะ เพื่อนๆนะคะถ้าอยากจะมาลองเล่นน้ำที่นี่ ต้องมาที่ โรงแรม Holiday Inn Resort หัวหิน เออหัวหินค่ะ และสวนน้ำก็ชื่อว่า นาวานาวานะคะ
วานา
เออ VanaNava
โอเค ไปค่ะ ไปเล่นต่อเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วแต่ตอนนี้เราต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย วิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง
เฮ้ยไปเอามา
วิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง
เฮ้ย อ้าวต่อไปจะดูของนารา วิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง เฮ้ย อ้าววิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง
Action
เอาใหม่ใช่ยัง วิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง อ้าวน้ำน้อยวิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง <laughs>